สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะโอ้โห มันมืดในจังหน่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อบ่ค่อยมีไฟพูดอ่ะโอ้คำมืดปืดตากันยังไม่ได้เมื่ออยู่เบิ่งนาฬิกากับหกโมงแล้วล่ะสร้างอะไรปั้นแล้วปั้นอีกอยู่เบิดมืดได้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
สิบ่เห็นตารางเมตรละร้อยสองร้อยเฮ็ดจังไดพูดอ่ะมันบ่แม่นธรรมดาเด้เบิดมือเพื่อสิแล้วพูดอ่ะ
งานฝีมือนะเสีย้เนาะ
โอ มันงานฝีมือเสร็จแล้วเสร็จอีกแกะแล้วแกะอีกตัดแล้วตัดอีกเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่โอ้โหวันนี้ก็ปูกระเบื้องห้องน้ำเกือบเรียบร้อยแล้วสีขาวตัดกับสีเทาอ่อนๆเนาะครับเนาะผู้ดาโอ้ อันขอบกับอัน ประตูนี่ก็โอ้ยเป็นสีทองอำลามอยู่ผู้ดาป้าติโถสร้างนี่ก็ ถ้าแม่นตดนี่ขาตัวตายเลย
หลายหลาย
เออ
หลายดอกแล้วครับ
เอออย่าตดเด้อถ้าแม่นตดนี่ปูดออกนี่หนุ่มโอ้ยเหม็นครับบัดนี่แหละเจ้าของขาถ้าว่าขอเจ้าของตายเนาะเออโอ้โห นี่นี่นี่ครับช่างก็โอ้ยเรียบร้อยโรงเรียนจีนเนาะครับวันนี้ก็ทำงานทั้งวันเนาะครับเนาะได้หนึ่งฝา กับอีกข้างหนึ่งเนาะวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะมาฉาบเนาะนี่นะครับก็บรรยากาศช่วงเย็นๆที่บ้านสวนธิดาเศรษฐีเป็นยังไงคือทรงเมืองเอเล่ไทยเดิน
งามเบิ่งต้นไม้
ฮะ
ดูต้นไม้
ไปดูต้นไม้โอ้จนเมื่อยเอเล่เนาะครับเนาะอ่ะนี่ก็บรรยากาศครับนี่ก็โอ้โห เรียบร้อยแล้วก็อ่ะก็อิฐบล็อกใส่เรียบร้อยแล้วครับเนาะพูดเอา สวยสวยและสวยเนาะครับเนาะอ่านี่นะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆก็โอ้โห ดีมากเนาะครับเนาะโอ้ท้องฟ้าพูดนะป๊าดสีขาวพูดนะคือฝนสิตกจักสิตกบ่ตกบ่เนาะมื้อแลงเนาะถ้าแม่นฝนตกพายุเข้าเด้อว้ายน้ำท่วมแท้ๆแล้วบอกนี้เนาะอ่ะโอเคครับผมก็บรรยากาศช่วงเย็นๆที่บ้านสวนธิดาเศรษฐีเนาะครับเนาะก็อัปเดตอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเลิกงานนะครับวันนี้ก็โอ้มาทำงานตั้งแต่สามโมงเช้าเลิกหกโมงเย็นเนาะช่องเสี่ยบอยหมูสดก็อยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะควบคุมงานทั้งวันเนาะครับเนาะนี่ก็ลักษณะรูปแบบบ้านก็จะอยู่ประมาณนี้เวลาเรา ฉาบทาสีเรียบร้อยแล้วก็โอ้โห ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะนี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆที่บ้านสวนธิดาเศรษฐีครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศนิ่งอยู่ตรงนี้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันก่อนว่ารูปแบบบ้านมันจะเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่สวยมากๆครับนี่ นี่นะครับช่วงเย็นๆเนาะอ่ะโอเคครับผมอ่ะเรามาเข้ากันต่อเนาะอ่าตรงนี้เนาะปลูกต้นไม้นี่อู้เยอะมากอันนี้ก็บอกง่ายๆก็คือนอกล้วยครับนอกล้วยผู้ดาป๊าดปลูกหลายกระเดียกระดอนะครับเนาะ ผู้ดา บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะครับน้ำก็อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะอ่ะเสียอย่างเดียวในบ่อน้ำเนี่ยบ่มีป่าเนาะถ้ามีป่ามาลอยองค์ลงองค์เลงอยู่เนี่ยปุ้ยคือสิคักเนาะครับเนาะอ่ะนี่ครับจักต้นอีหยังเป็นต้นอีหยังเนี่ยหลายคักๆเนาะครับเนาะผมกับบ่แม่นผู้ปลูกเนาะอ่ะผมก็สิอะไรงานบ่ถือว่าต้นหยังเป็นต้นหยัง ต้นอีหยังเนาะนี่เนาะอืมเขาเอิ้นต้นอีหยังนี่มาปลูกอยู่นี่ป๊า ดเอานี่ครับปอปูต้นกล้วยกับบ่แม่นธรรมดาอันนี้เพิ่นเอาหยังมาปลูกเนาะนี่เนาะอืมต้นผักขี้เหล็กบ่หรือผักขะบ่จังไดนี่มาปลูกหลายแท้ๆเนาะครับเนาะฝากทั้งพี่ก็โอ้ผู้ใดต้นผักหวานเพิ่นว่าเออหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นผักหวานเอาต้นนี้ยังอันนี้นะต้นอะไรนี่ ต้นมังคุดบ่โอ้มังคุดผู้ใดบ่แม่นมังสวิรัติเด้อเด้อมังคุดเพิ่นว่าโอ้โหนี่นี่นี่ครับ เอฟ ซี ช่วงเย็นๆอยู่ที่บ้านสวนธิดาเศรษฐีเนาะครับเนาะวันนี้ช่องหมูสดเนาะครับเนาะ หรือว่าบอยหมูสดก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูโอ้ต้นไม้ต้นกาหลายเนาะครับเนาะโอ้ยเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแอบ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 อยู่ตรงนี้พุทธต้นมะกรูดต้นบักนาวหลายครับหลายหายเนาะครับเนาะต้นหมูกต้นไม้ถ้าแม่นขึ้นมาโอ้ยมันเป็นป่าดงดิบบอกนี่พุทธอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับเนาะพุทธบัวกะกำลังจะเกิดขึ้นเนาะทางโน้นก็เป็นที่ของแอดชัยเนาะครับเนาะวันนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆผมก็นั่งอยู่ที่บ้านสวนก็แอบส่องแอบแนงอยู่นะครับเนาะเพิ่นกะเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงอยู่นะครับเนาะทางพุ่นก็ได้มีการก่อสร้างห้องน้ำเนาะครับเนาะอันนี้ก็อืมพุทธโอ้ยคักขนาดเลยพุทธบัวก็ขึ้นน้ำก็สูงถ้ามันฝนตกมื้อแลงนี่ก็บ่แม่นว่าสิท่วมฮอดไหล่มันพุ่นละเออพุทธปาติโถงามขนาดน้ำก็ได้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะอ่านี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆที่บ้านสวนธิดาเศรษฐีเนาะครับเนาะฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นกล้วยโอ้ต้นกล้วยนี่นับเบื้องนี้ไม่ต่ำกว่าประมาณสามสิบต้นได้เนาะครับเนาะต้นกล้วยตรงฝั่งโน้นก็จะปลูกข้าวโพดเนาะข้าวโพดพุทธปาดข้าวโพดปะผมจะพา เอฟ ซี ไปย่างเบิงสระครับอืมผมก็เห็นที่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาสระนี้ใส่ใส่สีหรือเปล่าผมว่าสระนี่ไม่ได้ใส่สีนะครับแต่มันเป็นสีธรรมชาติสระน้ำนี่อ่าผมกล้าการันตีได้ว่าผมไม่ได้เอาสีผสมอาหารหรือว่าสีย้อมสีน้ำที่เขามาใส่อ่าอยู่ตามคาเฟ่ต่างๆไม่ใช่นะครับเด้อสีน้ำนี่มันเป็นจะเป็นสีธรรมชาตินะครับเนาะสีธรรมชาตินะครับเนาะพูดอ่ะ เป็นสีฟ้านะครับเนาะสีฟ้าออกเขียวๆเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะพูดอ่ะอือหือนี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเนาะพูดอ่ะขี้เมฆขี้ฟ้าท้องฟ้ากับเป็นสีฟ้าสีขาวงามขนาดเนาะครับบรรยากาศลมเย็นๆนะครับเนาะลมเย็นๆที่บ้านสวนธิดาเศรษฐีก็โอ้โหนี่เวลาเรามองเรายืนอยู่ที่ขอบสระเรามองไปตัวบ้านเนี่ยครับพูดอ่ะ สวยมากๆนะครับนะนี่บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเนาะอ่าก็จะสวยมากๆลมพัดลมพัดตึงนะครับว่าพัดตึงพูดว่า พูดนะโอ้บรรยากาศเย็นๆนะครับเนาะช่วงยามมาแรงมาเอาสาดมาปูบางนี่กินหมูกระทะนี่ช่วงปีใหม่นี่โอ้ ควนต่วยต่วยต่วยแซ่บโทษนะครับเนาะชมบรรยากาศวิวหลักล้านเนาะครับเนาะ อันนี้ก็อยู่ติดกับที่ดินของแอดชัยเนาะครับเนาะอ่านี่ครับผู้นำรถโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งซูมให้เบิ่งดูโอ้กระสังป่าบ่เดี๋ยวเพิ่นเลี้ยงยังเลี้ยงหอยมันเลี้ยงป่าเนี่ย ผู้ดอโอ้ เอ้าสร้างทั้งนี้ก็ยังพอในเมืองคือกันต้นนี้สร้าง ช่างทำห้องน้ำบ้านแอดชัยเนาะอ่าช่างมาแต่จำประดงนะครับเนาะใช่ปะอือ นี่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 ครับ แอดชัยก็ ทำการก่อสร้างห้องน้ำเนาะครับเนาะอ่านี่ทางนี้ก็พูดอืม บรรยากาศนะครับเนาะถือว่าร่มรื่น สูตรบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาเนาะเห็นไหมฝั่งซ้ายก็พูดเพิ่นปลูกข้าวเขียวขจีครับพูดอ่ะอือหือ พูดอ่ะ บรรยากาศผมยืนอยู่ที่ บนขอบสระอยู่ตอนนี้นะอ่าอยู่ถึงขอบสระถ้าบอกง่ายๆกันนะ ลมพัดเย็นตึงนะครับเนาะลมพัดตึงนี่คือว่าพูดเอาโอ้ ท้องฟ้าเป็นสีขาวสีฟ้านะครับเนาะบรรยากาศร่มรื่นชุ่มชื่นดีนะครับเนาะบ้านสวนธิดาเศรษฐีเนาะครับเนาะถ้า เอฟ ซี สนจิตสนใจอยากได้ที่ดินใน area ใกล้ๆนี้หรือว่าออกจากตรงนี้ไป สามสี่ กิโลก็อย่าลืมนะครับเนาะโทรมาหาช่องเสี่ยบอยหมูสดที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะบริหารจัดการไปสอบถามราคาแล้วก็ จะมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะหรือว่าจะ add ไลน์มาก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด add ไลน์แล้วก็คุยกันเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับเนาะอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะอ่ะสิบหน่อยพนมกลมลงกราบขอไฟแลนแพน เอฟ ซี ในช่องเสี่ยบอยหมูสดให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยค้าขายกันสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่ะ สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับเนาะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสุขดีมีไส้ร่ำรวยกันสุขุสุขคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่อยู่เบื้องในช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะสวัสดีครับ